เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น The Missing Spiderman นะครับผมเออวันนี้ก็จะไม่ทำอะไรมากนะครับจะมาล่าบ,บอสน,นิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับอันนี้เล่นไปแล้วน,นี่เล่นไปแล้วมีนี่มีบอสต,ตรงนี้อันนี้เป็นแมปใหญ่หนึ่งแมปนะครับส่วนแมปย่อยเนี่ยก็คือจะเป็นพวกแบบ กอบฟ,ฟ,ฟ้าเล็กๆพวกนี้นะครับแล้วกอบฟ้าแต่ลันอนะ่ะมันจะมีแบบเนี่ยอย่างเช่นอะไรเนี่ยอันนี้คือบอสจะเป็นแบบอันนี้ก็แบบเหมือนลองบอสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบพวกบอสอันนี้นะพวกบอสที่เป็นสตูสไปเดอร Spider ์แมนนะจะเป็น Bot แบอสบอสว่าพวกแบบลูกสมุนนะอีกทีหนึง่งนะครับกูจะพูดยังไงดีวะช่ามาเถอะเดี๋ยวโหนไปถึงก็รู้เองอนะ่ะเออ 呜呜呜。Uh huh, uh huh. ช่องแคมปะมาแล้วก้าโอ้ยอ,อ,อะไรได้ Guys are already breaking. I better stop the entry. Shut up and run! Wow, you all forgot your keys? Keep that away! to move faster to time faster next time. จะหนีไปไหนอ้าไม่ใช่นึกว่ามันจะล็อกเป้าให้เอาทำไมเฟลวะหรือว่าเราช้าไป พอเถอะเว้ขอแปะมือปลอบใจหน่อยแล้วเก่าด้วยคุยกันกลางถนนอะประเด็นคือเก่าด้วยไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี Salt ้ก่อน Need additional officers near Sycamore. Woohoo! i need hand available units, to an assault was just reported officers needed in central park oh yeah don't mean yuri this place is full of guys with suspicious bulges A, a talking guns. guns. about Obviously. I, I'm, I'm นี่ฮะมันจะเป็นเหมือนแบบเออฐานเล็กๆของเคนเพียรือมั้งไม่รู้รู้แค่ว่ามันแบบมันจะอยู่ของด่านย่อยอะทุกด่านเลยนั่นแหละเราก็ต้องเคลียร์ครับอย่างนี้เอาไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ ว่าจะชาเลนแบบว่าเล่นเล่นให้เลอนไม่ลดน่ะเป็นไงน้องๆเอาก่อนเลยเห็นกูจนได้บ้าเลย โอ้มันเห็นเราจนได้โอ้ยมันสวนอืมไม่ไหวแล้วนี่ไงสวนนะสวนพี่เนาะ เหลือใครอีกเฮ้ยสาพาดหัวกูเห็นไหมสาพาดหัวกูเข้าใจปะอืม โอ้ยเหมือนโดนยิงาย like าสลบนี่ไงล่ะมึงเล่นปืนเหรอมึงโกงเหรอฮะโกงเหรอ

นี่ไงพูดดึงโลออกมามานี่นี่ไงเดี๋ยวใครหยกมามึงมามึงเข้ามา มึงเข้ามาฮะฮะไม่เข <im fight> ็ดหรอนี <im> ่ไงโล่ก็โล่โล่ก็โล่มาวิืม It's sad that when I see a mob rushing toward me, I assume they want to kill me. They always do! Why won't you die? Spider-man, every worker assigned to that site reported winning big in Atlantic City recently. Quick <laughs> and dirty way to launder money. Could be where Fisk keeps his cash these days. we shut it down, we'll really put the squeeze on it. I'm working on a warrant. Way ahead of you.

อ,อะไรกันนักระหนาฮะนี่แถมไม่ได้ใช้ใหญ่เลยเนะี่ยจริงกูแบบตะลุมบอลมากๆ,ๆอ่ะ มีใครจะมาอีกไหมกูต่อให้หมดอ่ะอืมมึงกันเหรอฮะงอโลกันเหรอนี่ไงแล้วไงใครแคร์ โ uh อ้ยโอ้โหชิบหายโอ้ยเหนื่อยว่ะเหี้ย เ,หเหอ้ยกูไม่ไหวกกบื้งแล้วมึงจะยิงแรงนะครับปืนอ่ะมามขึ้นมามึงขึ้นมา รอให้หมดอนะ่ะอืมอุ้ยยังมันมีโล่นี่มาเอาอะไรดีช็อดไฟอุ้ยมีโลเหรอมึงโกงเหรออย่างรูปตัวกูอยู่ไหนนี่ไงล่ะอื้มอืมตกฟักถึงชีตบอยเหลือแค่มึงคนเดียวแล้วฮะ people won't have any problems here now and wilson fisk's problems just keep adding up nice going